มื้อนี้ผมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดช้างเผือก ซอย สิบสาม มื้อนี้จะพามาเบิ่งร้านไก่ย่างสองพี่น้องศรีเชียงใหม่ ได้เปิดขายเป็นมื้อแรก เปิดในวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ โดยจะมอบความรักผ่านไก่ย่างรสเด็ด น้ำจิ้มรสกลมกล่อม ส้มตำแซ่บนัวสะใจ เจ้าของร้านก็คือนายถวิล ท่าทอง เป็นคนศรีเชียงใหม่ เคยเปิดร้านขายไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวมานานหลายสิบปี ตอนนี้ได้กลับมาอยู่บ้านในอำเภอศรีเชียงใหม่ ก็เลยมาเปิดร้านขายไก่ย่างส้มตำอยู่ร่วมกับร้านค้าหน้าวัดช้างเผือก การหมักไก่ก็จะมีสูตรเป็นแบบเฉพาะตัวรสชาติดี ขายก็บ่แพงบริการเยี่ยม ท่านที่ผ่านมาทางอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก็ลองแวะมาตามถนนริมโขง เบิ่งทัศนียภาพของเมืองหลวงเวียงจันทน์ แวะชิมไก่ย่างสองพี่น้อง หรือจะซื้อไปฝากญาติพี่น้องกันได้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจที่นี่ศรีเชียงใหม่มาโดยตลอด แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ